สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ดี Channel นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ก็ฟาร์มไปด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว <laughs> อัปเกรดอ่า อัปเกรดเลยวะ อัปเดต เออ ตัวของ Festival Event ใหม่นะครับ มีอะไรบ้างก็คือหลายคนรอคอยกันอยู่นะฮะ กับตัวตัวนี้นะครับ ก็คือตัวน้องกระต่ายนะครับ มาแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาไล่ดูแล้วกันมีอะไรบ้าง ก็คือขั้นขั้นแรกเนี่ยเป็นการแจกตั๋วก่อนเนอะนี่เป็นการเหมือนแบบลง dungeon ทุกคน มันก็จะมี dungeon ให้ลงกับขั้นสาม ขั้นห้า ขั้นแปด ขั้นสิบอะไรเงี้ย ก็จะเป็น dungeon ให้ลงนะครับแล้วก็จะได้ของต่างไม่เลยก็คือเราก็สู้ monster ให้ดันนี่แหละ ซึ่งเดี๋ยวทุกคนก็ลองสู้ดูแล้วกันผมยังไม่ลองเลย แต่คิดว่าไม่น่ายากครับ คือกิจกรรมนี้จริงๆเขาทำมาเพื่อแจกตั๋วทุกคนนี่แหละ ก็จะได้กี่ใบอ่ะหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดใบเหรอ <laughs> สิบใบยังไม่ถึงเลย เอ้ยนี่มีแจกนี้ด้วยหนึ่งโอ้โหก็ก็ไม่ถึงสิบอยู่ดีอ่ะ เนี่ยสองใบสี่ใบหกใบแจกแค่แปดใบทุกคนแจกแค่แปดใบนะก็ก็ดีกว่าไม่แจกแล้วกันทุกคนนะ อ่ะก็อย่าลืมมามาสู้ dungeon แล้วก็มารับกันด้วยนะครับ ต่อมาตัวของ bundle นะบัน bunny bundle นะครับ ก็คือจะเป็นกล่อง ผมว่าคุ้นเคยทุกคนคุ้นเคยไอ้ไอ้หน้าตา <laughs> ไอ้หน้าจอเนี้ยเรียกว่ามาหลายอีเวนต์แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีแบบเป็น bundle ของตัวตั๋วแดงเลยก็ดีนะ รู้สึกตัววัวไม่มีปะผมไม่ค่อยคุ้นกับนี้เลยน่าจะไม่มีนะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่ามีเริ่มต้นนะครับ ซื้อได้ week ละครั้งนะนี่ เก้าจุดเก้าเก้า ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะฮะได้ตั๋วห้าใบ ultra rare สามแล้วก็ได้ตัวอะไรเนี่ยสุ่มเหรอเลือกไปแต่เป็นเป็นเลือกม่วงอะเลือกม่วงก็ก็ได้ฮะ อันนี้ก็แบบคุ้มไหมหรอก็สามร้อยได้ห้าใบอะอันนี้อีกร้อยยี่สิบอืมก็มันก็คงถูกกว่าปกติแหละ ถ้าปกติมันห้าร้อยเหรียญใช่ปะเออมันมันถูกกว่าทุกคนอันนี้มันถูกกว่าอยู่แล้วแหละนะฮะต่อมาอันนี้ก็จะเป็นกาชา เอานี่กาชาห้าใบนี่ผมว่าราคาใกล้เคียงแต่ว่าได้สุ่มเฟืองแดงนะ ผมว่านี่ค่อนข้างน่าสนใจกว่าฝั่งซ้าย อันนี้ความความเห็นส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าฝั่งนี้น่าสนใจกว่า เพราะหนึ่งคือแบบรอกาชาใหม่แล้วก็สุ่มได้ฮะ แล้วก็จะมีตัวของเฟืองแดง อันนี้โอกาส คือที่ที่ผมเคยสุ่มมาไออันนี้นะ ถ้าไม่ได้เฟืองแดงส่วนมากท่านจะได้เฟืองทองเว้ย เฟืองม่วงโอกาสออกน้อยมาก น้อยมากที่จะได้เฟืองม่วงครับปกติยังขั้นต่ำได้เฟืองทองแน่ๆอ่ะ มาดูต่อ สิบเก้าจุดเก้าเก้าประมาณเท่าไหร่อ่ะก็ก็น่าจะประมาณเออสักเก้าร้อยป่ะ ไม่ถึงไม่ถึงประมาณหกร้อยกว่าหกร้อยกว่าบาท อันนี้ก็จะเป็นแพ็คตีบวกนะแพ็คตีบวกได้สิบห้าใบนะฮะ แล้วก็นี้ได้ได้เลือกอีกอีรูใหญ่อีรูโอหรือใหญ่อีรูอีรูใหญ่อีรูใหญ่อะไรวะผมวันนี้เช้าลิ้มมันพันมั่วซั่วหมดเลยนี่ก็เลือกเฟืองม่วงธรรมดาครับ ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดเป็นผมก็ ถ้าสองอันนี้ผมน่าจะเล็งอันนี้นะ เพราะผมมองว่าผมเอาเฟืองมาทำดีกว่า เพราะว่าตีบวกผมตีไม่ขึ้นอยู่แล้วงั้นโคตรพูดแล้วเศร้าว่ะ <laughs> อ่ะ ต่อมาอันนี้ซื้อได้ เออลืมบอกเลยนี่ซื้อได้สองครั้งนะครับ ต่อวีคนะ อันนี้ซื้อได้สามครั้งคือเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยฮะสามครั้งมีอะไรบ้าง มีสามสิบใบนี่ก็คือตกประมาณพันห้าป่ะ เออประมาณพันห้านะฮะ ก็พันเจ็ดดีมาพันเจ็ดนะครับ ก็จะได้ตัวสามสิบใบนะฮะ ได้ที่ตีบวกยี่สิบอัน ได้ได้สิวมาสามสิบกับ นกใหญ่อีก นิดหน่อย อีกสิบอัน อืม แล้วก็สุดท้ายก็คือสามพันห้าก็ได้ห้าสิบใบนะสามพันนะ ได้ห้าสิบใบครับ ได้เฟืองแดงมาสองครับ ไม่ต้องลุ้นนะฮะ ได้เฟือง ไม่เฟืองทองดิเรียกว่ารูนทองแบบเลือกได้หนึ่งอัน แล้วก็จะได้ ม่วงอีกหนึ่ง อืม ราคาแรงผมว่า ถ้าผมแนะนำนะความส่วนตัวผมมองว่าถ้าซื้อก็คงคงมาซื้อในในในแถบแรกอันเนี้ย อืม สมมุติคนที่คนที่เน้นนะ คนที่เน้นอยากได้ตั๋วตัวตัวแดงอ่ะ ผมมองว่าสี่แถบแรกอันเนี้ยคุ้มกว่าในแถบหลัง แต่ถ้าเกิดคนมีงบท่านก็จัดเลยครับ เท่าไหร่ก็ซัดเลยฮะ เต็มที่ฮะอ่ะ มาดูต่อตัวของ Bundle นะครับ Bundle อันนี้เป็น limited ซื้อได้ครั้งเดียวนะครับ ราคาประมาณเก้าร้อยกว่าบาทได้ห้าสิบใบ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ไอเนี่ยคุ้มสุด <laughs> ห้าสิบใบสามประมาณเก้าร้อยเนี่ยคุ้มสุดนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครที่อยากได้เปิดอ่าตั๋วเปิดนะ ผมมองว่า หนึ่งท่านไปนี่ก่อน ไปไปตีดันก่อนได้แปดใบฟรีนะฮะ แล้วก็มาเปิดอันนี้นะครับมาซื้อ ซื้อนิดนึงลงทุนพันหนึ่งได้อีกห้าสิบใบนะครับ นี่ก็ได้ประมาณห้าสิบแปดใบแล้ว นะได้ได้แจกมาอีกแปดใบ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆ มีตัวโปลิงโกโกนี่ปกตินะครับ ท่านก็ทอยเต่าไปเนี่ยรับรับลูกแล้วก็ทอยเต่าไปเลย มันก็เป็นกิจกรรมเดิมที่เราเคยเล่นอยู่แล้วนะก็ทอยไปเรื่อยแล้วก็รับผลรางวัลเอ้ยนี่มีแจกนี่ว่าเฮ้ยไปเล่นไปหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบเฮ้ยชุดอย่างเฟี้ยว สิบแล้วก็ขอดูหน่อยดิ โคตร <laughs> ผมชอบท่าโคตรโคตรดีแล้วกูตัดถึงไหนแล้วกูลืมละ สิบ ได้สิบใบครับก็เท่ากับว่าเมื่อกี้มีแปดมีสิบแปดใบแล้วก็ คือรวมๆมาแจกสิบแปดใบแล้วเราก็ซื้อเพิ่มนิดนึงนะเราก็ซื้ออันนี้เพิ่มอีกห้าสิบใบเป็นหกสิบแปดละ อืม หกสิบแปดใบที่แจกอันนี้หมดยังหมดละแจกแค่นี้ไม่ไม่แจกครับแล้วก็จะมีแจกตัวของ นี่เข้าหน้าเพจทุกคนไหมผมจะสิบสองใบเพราะผมจะมีพวกกับ สัตว์ S นะครับ S tier ที่แบบยังยังแบบอยู่ขั้นศูนย์ขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะได้รับแจกผมแจกอีกสิบสองใบนะฮะก็ได้อีกสองใบก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีแบบมีสัตว์ tier S ที่แบบว่า rank สูงๆเวลสูงๆก็จะได้เยอะกว่านี้อีกนะครับนะอ่ะอย่างนี้คนก็ลองดูกันผมนี่กี่ใบแล้ว <laughs> แต่ว่าบอกก่อนว่าผมมีการดองไว้ด้วยนะครับคือจากตัวน้องวัวผมไม่ได้เปิดนะฮะผมก็มีเก็บไว้บางส่วนในห้าสิบกว่าใบผมมีเก็บไว้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถหาตัวตัวไอ้แดงได้เนี่ยก็คือการซื้อเพชรผมว่านี่ดีนะแต่ว่าซื้อแบบครั้งเดียวนะนี่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ซื้อแบบลดลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกพันเหรียญเนี่ยอีก ได้ยี่สิบใบ เนี่ยได้ห้าสิบใบแล้ว คือผมว่าโดยรวมๆผมดูแล้วนะ รวมๆขั้นต่ำเนี่ย ทุกคนน่าจะได้แบบหนึ่งการันตีแน่นอนนะครับ คือหนึ่งการันตีคือหนึ่งการันตีแบบร้อยยี่สิบอะไหวอยู่ ถ้าเติมนิดนึง ขออ่านนิดหน่อย ได้อยู่ในหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงของมันนะทุกคน ความเสี่ยงของเจ้าหนี้นะครับ คือหมายความว่าโอกาสที่จะออกเนี่ย อันเนี้ย มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ งงไหม หมายความว่าท่านอาจจะได้แบบเป็นตัวอื่นก็ได้ คือรู้สึกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นน้องนะ แต่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็น เป็นตัวอื่นครับ ดูเลยก็ได้เนี่ยอ๋อ นี่ไง ผมยังไม่ได้เยอะเลยฮะ แต่ถ้าเกิดเราต้อง <laughs> ลองสุ่มแล้วกัน เผื่อโชคดีได้ อืม อ่ะ โอเค อ่ะ ทุกคนก็ลองดูแล้วกันนะฮะ ก็ระยะเวลาประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับ ในการสุ่มน้องนะครับ ก็ใครที่อยากได้ก็จัดไปนะฮะ แล้วก็ skill น้องค่อนข้างดีก็คืออย่าง อย่างผมว่าทุกคนรู้หมดแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามีหลายคนมาทำข้อมูลแล้วว่าแบบ อ่า ซัพ อ่า ตัว skill passive ของน้อง active active skill ของน้องเนี่ยก็คือเรื่องของการแบบกึ่งกึ่งจะทำให้เราเป็นอมตะนั่นแหละ คือเรียกว่าน้องจะดูดซับความเสียหายให้เราเยอะมากครับ คือขั้นหนึ่งก็ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เรียกว่าถ้าเกิดอัพขั้นก็คือจะเพิ่มไปอีกตาม ตามเวลขั้นนะครับ คือหลักๆคือเรื่องของความอึดนี่แหละน้องอ่ะ เรื่องของความอึดนะฮะ อ่ะ โอเค ครบไหม น่าจะครบทุกคนน่าจะครบครับ ก็ใครที่เล็งอะไรไว้ก็จัดไปแล้วกันนะครับ ก็แต่ถามว่าถ้าสายฟรีเลยผมมองว่ามันจะไม่ถึงการันตีนะ ผมมองว่าอีกนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องเติมอัดนิดหน่อยในการถึงการันตีนะครับ ยังไงก็ไปแล้วทุกคนยังไงขอบคุณทุกคนมากครับ เดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะ ผมฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลฟ์กับลงคลิปมันในแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างกันทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับผม